นมัสการ หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผม อยู่ที่วัดตาลเจ็ดช่อนี่นะครับ ตำบลตลาดกวด อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทองครับ หลวงปู่ทวดนะครับผม มีคาถานะครับ ตั้งนะโมสามจบ ว่านะโมโพธิสัตโต อาคันติยะมายะ อิติภะวะ อิติภะคะวานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภะคะวา สาธุ หลวงพ่อนะครับ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผม ที่วัดตาลเจ็ดช่อ อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ